สวัสดีครับ ผมเล้งทีทีครับ วันนี้กลับมาในช่วงล้างไปเรื่อยครับ วันนี้มีรถกระบะ ตัวจี๊ดครับ คันนี้รถสวยมาก ในความคิดผมนะสวยมาก รถพร้อมใช้งานสุดๆ ลองตามมาดูเลยครับ อันนี้กำลังล้างพรมอยู่เลย เป็นคันนี้เป็นกระบะ Nissan FRONTIER นะฮะ ปี ศูนย์หก เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้กำลังฉีดพรมอยู่ครับ เนี่ยรถรถเพิ่งเอามาปุ๊บเนี่ยเรามาทำเลย ลองดูภายในครับ ภายในแจ่ม อ่าเดี๋ยวกระบะนะครับ โดยมากจะใช้งานสมบุกสมบันเวลารถเก่านะฮะ ดูอันนี้คือพรม ไม่มีขาดเลย นะครับ ไม่มีขาดเลยแม้แต่นิดเดียว นะฮะ ผมก็งงว่าทำไมเขาถึงเก็บได้ขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวลองลองมาดูส่วนของเบาะก่อนก็ได้ครับ ดูเบาะก่อน นะครับ เบาะ เป็นตัวกระบะแคบนะครับ ดู ดูขนของเบาะ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมครับ เดี๋ยวลงมาห่างๆเครื่องหน่อยครับ จะได้ไม่ค่อยได้ยินนะฮะ เบาะนี่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ จะเห็นว่าอันนี้มันเลอะเลอะด้านบนหน่อย ดูขนขนของเบาะนะครับ ไม่รู้เห็นไหมครับ ตั้งเดเนียนกิ๊บเลย ปีกเบาะฝั่งคนขับนะครับ คือคือย้ำเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย นะครับ เพราะว่า เจ้าของที่มันใหม่อย่างนี้นะครับ ดูพวกขนเนี่ยตั้งๆเลยที่มันใหม่อย่างนี้ เพราะว่า เจ้าของเนี่ยเขาใช้ ชุดเหมือนกับชุดเบาะมาหุ้มไว้ตลอด มันเลยใหม่มากครับ แต่ก็ยังมีรอยเลอะอยู่นะครับ อย่างฝั่งคนขับจะเลอะหน่อย นะฮะ คันนี้ใครได้ไปแจ่มมาก ลองดูชิ้นส่วนภายในครับ แต่ละชิ้นถอดมาล้างหมดเลย แต่ว่ากระบะแคบชิ้นส่วนไม่ค่อยเยอะครับ ชิ้นส่วนเขาจะมีน้อย นะฮะ อ๋อเสร็จแล้วพอดีเนาะพอดีเลยเงียบเลย ลองดูภายใน ดูแผงประตู อันนี้อ๋ออันนี้ทำไปแล้ว อันนี้มีรอยคราบหมาดๆขนนี่ตั้งเป๊ะเลย ไม่มีรอยอะไรเลย ไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่าคุณน้ำพึ่งลองฉายจากฝั่งนี้แหละครับ จะได้สว่างหน่อย นะครับ น้องเขากำลังทำอยู่เลยนะฮะ ก็รื้อทำทีละจุดทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เป็นครับ ใครศึกษาไปเรื่อยดูแต่ละอย่าง แต่ ดูดูภายในนะฮะ ไม่มีผุไม่มีอะไรเลย แต่ยังไงเสียพวงมาลัยเนี่ยมีรอยสะเก็ดนิดหน่อยนะครับ ลองดูคอนโซลนะครับ ดูหลังคาเนี่ย แบบมันคงมันอาจจะลำบากนิดนึงครับ วันนี้มันแดดไม่ค่อยดี มองไม่ชัด ดู นี่ครับที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยครับ ผมไม่ได้มาหุ้มเองนะครับพลาสติกเก่าๆเนี่ยครับ ถ้าใครหากระบะไปใช้งานนะผมแนะนำคันนี้เลยครับ Frontier อ่ะดูเครื่อง คันนี้วิ่งอยู่แสนกว่าโลนะฮะ เครื่องยังไม่ได้ล้างเนี่ยลองดูครับ เครื่องแห้งมากเลยครับ เนี่ยคุณน้ำผึ้งลองมาเอียงทางนี้ครับจะได้เห็นว่าเครื่องมันแห้งไหมฮะ นี่นะครับ
มันยังไม่ได้ล้างค่ะมันเลย
อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลย ไม่ใช่อย่างนั้นคือ คือเครื่องเนี่ยกระบะโดยมากเนี่ยใช้งานหนักแล้วจะน้ำมันมันจะเยิ้มนะอ่ะดูดูรอบนี้ด้วยครับดูรอบประเคนฝาเครื่องให้หมดเลยครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นเนาะ มันมืดไปหน่อย แห้งแกกเลยเนี่ยนะฮะนี่ที่ผมชี้นี่ ก็คือแบบแสนกว่าโลเนี่ยเออรถมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานระยะยาว ผมแนะนำเลยครับคันนี้เลย นะครับ ลูกกรงข้างหลังมีเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่มเลย พอดีลูกค้าเนี่ยใส่ลูกกรงเสร็จปุ๊บ ขนได้อยู่ สามสี่ สามสี่ เดือนเท่านั้นครับแล้วก็ ต้องไปต่างประเทศ ไม่ไม่รู้จะไปซาอุหรือเปล่าคือจะไปเป็นกุ๊กไปเป็นเชฟทำอาหารครับ เนี่ยลูกกรงผมยังก้ำกึ่งอยู่ผมจะถอดออกหรือเปล่า นะฮะ เดี๋ยวผมล้างเสร็จบิ้วเสร็จผม ถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนึงครับ แล้วสำคัญเลยคือตัวนี้ครับ สติกเกอร์นี้นะฮะติดตั้งแต่ป้ายแดง ที่มันขึ้นคราบเหลืองเนี่ยเพราะมันเก่าด้วยระยะเวลาแล้วมันเริ่มแตกลายงานนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมผมกล้าท้าเลยนะ ถ้าหารุ่นนี้อยู่นะผมว่าไม่เคยเห็นสติกเกอร์นี้กันหรอกเพราะว่า คือรถเนี่ยพอมันใช้งานไปก็ต้องมีอุบัติเหตุมีขูดอะไรบ้างนะครับเวลาเขาทำใหม่เนี่ยสติกเกอร์เขาก็จะไม่ติดเพิ่มกันนะฮะเปลือง นะเบิกศูนย์ก็สี่ห้าร้อยไม่มีใครติดครับก็เลย แต่คันเนี้ยโอ้โหยังอยู่หมดเลยอ่ะแต่ว่ารถนะครับยังไงเสีย นักรบย่อมมีบาดแผล รถใช้งานย่อมมีครับนี่ครับสวนมะพร้าวครับขับเข้าสวน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำให้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ทั้งคันเลยรับรองใหม่กิ๊ก นะฮะ ก็ล้างได้หมดทุกส่วนนะครับฝากไว้ด้วยถ้าใคร มีกระบะใช้งานหนักๆนะฮะ ทางเราทำได้ความสะอาด ห้าจี ถอดรื้ออย่างนี้หมดเลยค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้คือคือทางทางที่ของของของทางทางร้านนะครับไม่ได้เร่งงานอะไรพนักงานคือทำให้เขามีความสุขมี happy ในการทำงานนะครับ ก็ลองดูครับผม ยัง คือดีใจอีกแล้ว ที่ว่าได้รถสวยๆมาไว้ขาย นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจคันนี้ ติดต่อคุณน้ำผึ้งได้นะครับศูนย์ แปด สาม สี่ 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 เก้า สี่นะครับ ทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวรอดู ทำความสะอาดเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูตะเข็บ ไว้ศึกษาว่าใครกำลังหา Frontier ตัวนี้อยู่นะครับ ใช้ดูได้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ